โอเคฮะ เราก็จะมา reaction ตัวอย่างแรกของ Supergirl กันนะฮะ อาจจะงงว่าทำไมมาเร็ว เพราะว่าผมเนี่ยดูก่อนที่เพื่อนๆจะได้ดูเนี่ยฮะ วันนี้วันที่ 8 ประมาณตีหนึ่งครึ่งนะครับผมก็คือได้ดูนะครับเพื่อมาทำคอนเทนต์ก่อนพอตัวอย่างฉายเสร็จปุ๊บก็มาปั๊บผมจะได้ดูตัวอย่างเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้น มาดูกันว่าภาพยนตร์ลำดับที่ 2 ของ DCU เนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มันจะแตกต่างกับ Superman ขนาดไหน เพราะ Superman เนี่ยก็จะเป็นแบบธีมแห่งความหวัง แต่ว่า Supergirl เนี่ยดูไม่น่าจะหวังละ ดูน่าจะเมาแล้วก็ไปประจนภัยกันอย่างเมามันนะฮะ
Where is my dog?
แล้วก็มีตัวละครอย่างโลโบด้วย จะเป็นยังไง เราจะได้เห็นเจสันโมโมอาในตัวอย่างแรกนี้เลยไหม ไปดูกันครับคริปโต โอ้โห เพลง <laughs> โทนภาพต่างกันมากเลย ยานเว้ย โอ้โห
23 will be the best year yet.
โอ้เหมือน comic เลย เดี๋ยวอันนี้มันดูไฮเทคกว่า
Let's be honest, babe.
อ่าฮะ
I didn't know any of you were still alive. What was it like to lose everything in the
รูที โอ้อลังว่ะ CG โอ้โห ผมว่ามันว่ะ
Okay, this does not look like this is gonna.
<laughs> ฉากแบบ comic เลยตอนนั่งเครื่องบิน
No, it's a
โอ้คริปโต โรโบเว้ย <laughs>
And I see the truth.
โอ้โห Holy shit <laughs> เช็คเค ผมจะดูได้แค่ครั้งเดียวเนี่ย Oh my god เอาละฮะ เรามาดูกันอีกสักหนึ่งที แต่คือมันจะมาเพิ่ม อันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับบ้านที่อยู่ในบนโลกก่อน ยังไม่ได้อยู่บนอวกาศ แต่ใส่เสื้อเป็นเสื้อคริปโตนะ ไม่ได้เสื้อ Supergirl
23 will be the best year yet.
<laughs>
Let's be honest, babe.
I didn't know any of you were still alive. What was it like to lose everything in the
แต่ก็ดูเรื่องราวของรูทีดูยิ่งใหญ่กว่าใน comic นะ
Okay, this does not look like this is gonna.
โอ้แอคชั่นดูมันมากอ่ะ ดูมันอ่ะ หัวมันดู Guardian มากเลย แต่ว่ามันก็เป็นคำชมนะ ไม่ได้เป็นคำเตะนะ โลโบเว้ย เห็นทีไรก็ตื่นเต้น
Then I see the truth.
โอ้ย มันจะบอกว่า มันดูแบบ มันน่าตื่นเต้นมากเลยอะ แล้วก็คือโทนมันคนละแบบกับ Superman เลยฮะ Superman แบบว่าตัวอย่างแรกมันโผล่มาก็จะแบบให้ความหวังใช่ไหมล่ะ ด้วยความดึงเอาเพลงของจอห์นวิลเลียม แต่นี่คือแหวกไปเลย มา Supergirl เนี่ยก็เปิดด้วยเพลง Call Me ของบรอนดี้ ใช้เพลงเหมือนแบบเหมือนสูตรเจมส์กันเลย คือใช้เพลงพวกเพลงฮิตในอดีตมาแบบว่าประกอบเกี่ยวกับหนัง แต่ว่าโทนของตัวอย่างเนี่ยไปในทางสนุก ไปในทางที่แบบว่าประจนภัยแบบบ้าๆ มันดูขบถขบถหน่อย มันจะไม่ได้มีจารีตแบบเป็น Supergirl ที่เรียบร้อย Supergirl แสนดี นี่คือ Supergirl ที่แบบว่าลุยเที่ยวสนุก แอคชั่นดูรุนแรงกว่าของ Superman นิดนึง แต่ผมดูแล้วมันทรงเหมือน practical มากกว่าการที่จะแบบว่า action CG อะไรขนาดนั้น จากที่ภาพที่เห็นนะ เขาก็ดึงองค์ประกอบของใน comic มาแบบเกือบเด๊ะๆเลย ร้านบาร์ร้านผับอะไรเงี้ยที่ Supergirl เนี่ยไปเมาใช่ไหมล่ะ แล้วก็พวกแบบดาบหรือว่าองค์ประกอบฉากต่างๆ ที่แบบอยู่ในตัวอย่างเนี่ย คือแบบเราจะไปหาหน้าที่มันอยู่ใน comic ได้เลยอะดึง reference จาก comic มาแบบอย่างนั้นเลยอะฮะ แต่ว่ามันก็จะมีส่วนที่เปลี่ยนไปบ้างนะ โอเคคริปโตตอนแรกผมคิดว่า เอ๊ะเขาจะกล้าทำให้คริปโตโดนสอยเหมือนใน comic ไหมสรุปก็คือโดน เพราะว่ามันก็เป็นแก่นหลักของเรื่องอะนะ คือ Supergirl จะต้องออกไปตามหาเครม The Yellow Hill เพื่อหาวิธีมารักษาเจ้าคริปโตที่บาดเจ็บสาหัส แล้วก็ไปกับน้องรูทีที่ทำ quest แก้แค้นพ่อแม่อะไรเงี้ย โดยที่ขอร้อง Supergirl เนี่ยให้ไปช่วยจัดการไอ้เครมนี้หน่อย ซึ่งก็ตรงกับเพลง Call Me ของ Blondie คือแบบเรียกฉันได้นะ เรียกใช้ Supergirl เนี่ยไปช่วยจัดการหน่อย ซึ่งจริง Supergirl ก็ไม่ได้อยากจะไปหรอก แต่ว่าเพราะว่าคริปโตเลยต้องยอมไป ถึงแม้ว่าจะเป็น Supergirl เวอร์ชั่นที่ขบถหน่อย แต่ผมเดาว่าเดี๋ยวพอจบจากเหตุการณ์ในหนังเรื่องนี้เนี่ย Supergirl น่าจะเปลี่ยนไปเป็น Coming of Age เป็นแบบโตขึ้น สนใจคนรอบข้างมากขึ้น มากกว่าการที่แบบว่าสนุกไปเรื่อยๆ เหมือนกับชีวิตของเธออะไรเงี้ยนะ โอ้โห โดยรวมก็สนุกนะ แน่นอนอ่ะ คนต้องบอกว่าเหมือน Guardian ก็ประธาน DC เขามาจาก Guardian นะเขาทำ Guardian นะ แต่ผมก็คิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่านี่มันเป็นการประจนภัยแบบ cosmic ออกอวกาศ ต้องเรียกได้ว่าเป็นหนังออกอวกาศเต็มๆของ DC น่าจะเรื่องแรกมั้ง เพราะว่า Green Lantern ก็อยู่ในโลกเนาะ ก็รอดูกันปีหน้าอีกไม่กี่เดือนอะแต่ไม่กี่เดือนแหละ แต่ก็ได้ดูกันนะฮะ มีโลโบด้วย โอ้โห สุดยอด โลโบก็อย่างเท่ แต่โลโบนี่แบบว่า คือเจสันมาโมอา คือแบบเกิดมาเพื่อเป็นโลโบอะ fan art ตัดออกมายังไง ในนี้ก็เหมือนใน fan art ที่เป็นแฟนเคยตัดออกมาเลย ยังไงอย่างนั้น โอเค คิดอย่างไรฮะ ลองพิมพ์มาบอกกันได้นะครับผม น่าจะมีสัมภาษณ์นะครับของมิเลียลค็อก เครก กาเรสพีแล้วก็เจมส์กันมาฝากกันด้วยนะครับ รอติดตามชมแล้วกันนะครับผม วันนี้ผมคุณโจคุณโจลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ